ครับก็ตอนนี้ก็รื้อออกหมดแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับ รื้อแล้วอาการลูกติดครับ ลูกติด ก็แกะมาดูก็ มีวาล์วไอเสียครับ วาล์วเสียรั่วนะ อ่าวาล์วไอเสียแล้วผมให้ดู อ่านี่ นะครับ มันตัวนี้ รั่วแล้วก็ ตรงเกือกม้าครับตรงเล็บเกือกม้า เขาเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> งอนิดนึงครับก็วาล์วรั่วครับ ส่วนสาเหตุลูกติดก็น่าจะ อืมผมเคาะเบาๆเองนะครับหลุดออกมา เอ่อ ลูกไม่ได้ติดครับวาล์วมันหลุดครับแล้วมันไปยันอยู่ครับ วาล์วมันหลุดวาล์วเสียนะครับ หลุดเกือกม้า ก็ประมาณแค่นี้ครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเดี๋ยวลอง เช็คดูก่อนครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างครับ โอเคครับฝากไปด้วยครับผมสวัสดีครับ